เมจตัวไหนจะเคลียร์ครีปเลนได้ไวที่สุด เดี๋ยวไปดูกันเลยครับ คลิปนี้สนับสนุนโดย Golden เติมเกม ร้านเติมเกมราคาถูก เติมได้ตลอด 24 ชั่วโมง เติมได้ไม่อั้น ปลอดภัย 100% เพราะใช้เพียงแค่ Open ID นอกจาก RoV แล้วยังมีบริการเติมเกมอื่นอีกเพียบ ใครสนใจอยากเติมเกม แอดไลน์มาที่ @goldentermgame อย่าลืมมีแอดนำหน้าด้วยนะครับ ในการทดสอบครั้งนี้ผมจะให้เมจทุกตัวเลเวล 1 หมดเลยนะครับ แล้วก็จะไม่ออกของด้วย ส่วนพลังแฝงก็จะใช้เซตที่ดีที่สุดของเมจตัวนั้นๆเลยนะครับ มาที่เมจตัวแรกครับกับอีกนิดนั่นเอง อีกนิดก็จะอัพเป็น skill 1ก่อนนะครับ เพราะว่า skill 1มันจะเคลียร์ creep ได้ไวกว่า และอีกนิดก็ทำเวลาไปที่ 6.59 วินาทีครับ และมาต่อกันที่ lauriel ครับ lauriel ก็จะเป็น skill 2นั่นเอง มันจะใช้ได้ 2 รอบครับ แล้วก็ทำเวลาไปที่ 4.56 วินาทีครับ มาต่อกันที่ยุ้ยครับ ยุ้ยจริงๆในเกมเขาจะเน้นอัพ skill 2กันนะ แต่ว่า skill 2มันไกลเกินครับ ผมก็เลยอัพเป็น skill 1แล้วกัน ก็ทำเวลาไปที่ 1.48 วินาทีครับ มาต่อกันที่ดาร์ซี่ครับ skill 2ก็ poke แรงมากเลยนะ และดาร์ซี่ก็ทำเวลาไปที่ 8.31 วินาทีครับ มาต่อกันที่มาแกงก้าครับ ก็จะอัพเป็น skill 1นั่นเอง เพราะว่ามันใช้ได้ 3 รอบเลย โอ้ เคลียร์ creep โคตรไวครับ 5.54 วินาที มาต่อกันที่ zata ครับ zata จะอัพเป็น skill 2นั่นเอง zata ก็ทำเวลาไปที่ 6.39 วินาทีครับ มาต่อกันที่เตียวเซียนครับ เตียวเซียนก็จะเป็น skill 2เหมือนกันเลยครับ ใช้ได้ 2 รอบเหมือนกันด้วยนะ แล้วก็ทำเวลาไปที่ 8.17 วินาทีครับ มาต่อกันที่คิซซี่ครับ เป็นตัวที่สามารถเล่นได้ทุกซีซั่นเลย ไม่มีการ nerf ไม่มีการ buff อะไรเลย <laughs> ก็เคลียร์ creep ค่อนข้างไวอยู่นะครับ ก็ทำเวลาไปที่ 6.51 วินาที มาต่อกันที่อเลเตอร์ครับ อเลเตอร์จะเป็น skill 2นั่นเอง และอเลเตอร์ก็ทำเวลาไปที่ 4.32 วินาทีครับ มาต่อกันที่จินน่ากับ skill ลูกประคำของเขา จินน่าก็ทำเวลาไปที่ 7.07 วินาทีครับ มาต่อกันที่กาลีครับ ตัวนี้มีดีกรีเรื่องการเคลียร์ creep อยู่แล้ว เคลียร์ creep ไวมากตัวนี้ ก็ทำเวลาไปที่ 3.38 วินาทีครับ มาต่อกันที่วีล่าครับ วีล่าจริงๆ ถ้ามี skill 2 สามารถเคลียร์ creep ได้ไวมากครับ เพราะว่า passive มันรี skill 1 ได้ครับ แต่ skill 1 skill เดียวก็ทำเวลาไปที่ 6.50 วินาทีครับ มาต่อกันที่เมจที่มี passive โกงมากๆเลยครับ วิ่งเร็วที่สุด <laughs> แต่ skill 1ก็โคตรช้าเลยครับ และเพต้าก็ทำเวลาไปที่ 9.16 วินาทีครับ มาต่อกันที่เซฟิล่าครับกับปากัดของเขา อุ้ยปากัดโคตรแรงครับ และเซฟิล่าก็ทำเวลาไปที่ 7.50 วินาทีครับ มาต่อกันที่แอสเซนกาครับ ตัวโลกลืม แต่ว่า stun ได้นานที่สุดเลยครับ และแอสเซนกาก็ทำเวลาไปที่ 8.46 วินาทีครับ มาต่อกันที่อีชากับเฟอร์บี้ของเขาครับ ยิ่งเราออกเวทเยอะ เฟอร์บี้ก็ยิ่งถึกมากขึ้นครับ และก็ทำเวลาไปที่ 7.48 วินาทีครับ มาต่อกันที่อิลูเมียครับ ผมก็จะเก็บ stack ไว้ 1 stack นั่นเอง ก็จะปาดได้แรงมาก และก็ทำเวลาไปที่ 8.21 วินาทีครับ และมาต่อกันที่อิกกี้ครับ อิกกี้ก็จะอัพเป็น skill 1นำนะครับ เพราะว่าจะเคลียร์ creep ได้ไวมาก และก็ทำเวลาไปที่ 6.48 วินาทีครับ ผมคิดว่าแอสเซนกาโลกลืมแล้วใช่ไหม ผมว่ามาจ้าโลกลืมกว่าครับ ไม่เจอเลยสักเกมหนึ่ง และก็ทำเวลาไปที่ 8.01 วินาทีครับ มาต่อกันที่ ดีแลกครับ ดีแลกก็จะอัพเป็น skill 1นั่นเอง และดีแลกก็ทำเวลาไปที่ 7.08 วินาทีครับ มาต่อกันที่ liliana ครับ ตัวละครที่สามารถฆ่า Dark Slayer ได้ไวมากเลยครับ และก็ทำเวลาไปที่ 8.21 วินาทีครับ มาต่อกันที่ natalya ครับ ยกให้เลยเรื่องความแรงในช่วงต้นเกม natalya ก็ทำเวลาไปที่ 5.49 วินาทีครับ มาต่อกันที่ raz ครับ แล้วก็การต่อยธรรมดาของเขาก็ช่วยให้เคลียร์ creep ไวขึ้นมากๆเลยครับ ก็ทำเวลาไปที่ 7.02 วินาทีครับ มาต่อกันที่ tulen ครับ tulen ก็จะเป็น skill 2 นั่นเอง จะใช้ได้ 3 รอบเลย และก็ทำเวลาไปที่ 3.48 วินาทีครับ และมาตัวสุดท้ายครับ ก็คือแม่ lauriel หรือว่า creep ติดปีกของเรานั่นเอง และ lauriel ก็ทำเวลาไปที่ 7.02 วินาทีครับ และนี่คือ 3 อันดับเมจที่เคลียร์ creep ได้ไวที่สุดครับ และใครที่ดูจนมาถึงตอนนี้ก็ฝากคอมเมนต์ว่าชอบเมจตัวไหนเพราะอะไรครับ และสำหรับคลิปนี้ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้กับช่อง Specheaw ด้วยนะครับ เจอกันคลิปหน้าครับ